เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  ขอโทษนะครับ คุณเมืองจะไปไหนครับ
พวกแกฟังให้ดีนะ ฉันกำลังหาห้องน้ำอยู่ พวกแกคิดว่าจะหยุดฉันแม่ขี้บนเรือนั่นได้เหรอฮะ ถ้าหากว่าฉันขี้บนหน้าของพวกแกแทน มันคงน่าหยะแยงมากสิ
นี่มึงยังขัดขืนคำสั่งของเจ้าหน้าที่อยู่อีกเหรอวะ
ใช่แล้ว พวกนายเข้าใจไม่ผิดหรอก ฉันจะขึ้นไปขี้บนเรือนั้นให้ได้ มันเป็นสวรรค์แห่งการขี้ชัดๆ
แต่กูคิดว่ามึงจะโดนทะลวงตูดก่อนที่ขึ้นไปบนนั้นน่ะสิ มึงรู้ใช่ไหมรู้สึกไงเวลาโดนเสียบอะฮะ
ฉันคิดว่าทีหนึ่งนะ มันเร็วและแรงมาก กระปูยักษ์
<laughs> มึงเพ้ออยู่แล้วว่าเพื่อน เราโดนเยอะกว่ามึงอีกนะเว้ย ไอ้ห่านมึงไปบอกมันทำไมวะ ไม่รู้ดิ feeling feeling บ้านมึงดิ อ้าวไอ้นี่เดี๋ยวสวยหรอก สวยพ่อ
นี่คือกูต้องรอพวกมึงคุยกันให้เสร็จแล้วเนี่ย
มึงไม่เคยโดนใช่ไหม ใช่กูเคยแล้ว ถ้ามึงจะกวนประสาทกูอยู่อีกนะ เดี๋ยวไอ้หน้าสุดโต่งมึงอ่ะจะโดนส้นเท้ากูประทับที่หน้าอันเป็นที่รักของมึง เข้าใจนะ ไม่ โอเค
อ่าคุยเสร็จแล้วเหรอ
แต่กูว่ามึงน่าดูตัวเองบ้างนะ โอ้ นี่มึงยังไม่จบใช่ไหมฮะ จะเอายังไงกู ระวังปากมึงหน่อยนะไอ้เวรตะไลกล้าดีไงมาพูดกับกูอย่างนี้
อะไรของพวกมันวะ
ฮะ ไอ้ห่านเอ้ย ไอ้พวกนี้แม่ง
งั้นขอขึ้นเรือไปขี้ก่อนนะ โอ้โหได้ขี้แล้วเว้ย
แล้ว แล้วพ่อมึงดิ มึงฟังกูกูพูดหน่อยก็ดีนะไอ้ห่าเอ้ยปัดซบ เฮ้ย เอ้ยมึงอะ มึงอะออกมาจากส้วมแบบนี้นะ ไม่งั้นมึงโดนพวกเราแน่
อย่ามาขัดจังหวะ ฉันกำลังเพลินกับการขี้เลย
ขี้พ่องดิ ออก ออกมาเดี๋ยวนี้
ก็ได้ก็ได้
แม่มึงจะโดนกระบอกปืนเสียบตูดแล้วเสียบเข้าไปในไส้มึงเลยล่ะ เดี๋ยวมึงโดนกู
ก็ได้ ฉันจะอั้นขี้ไว้แป๊บหนึ่งก่อน แล้วจัดการกับพวกมึง และหลังจากนั้นกูจะขี้ให้สบายตูดเลย
มึงจะทำอะไรพวกกู ถั่วดำ ถ้ามันเป็นงั้นจริงกูคงบาไม่หุบแน่เลย
ฉันจะจัดการพวกแกแบบไม่คาดฝันแน่